สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้เราก็จะขึ้นบทใหม่กันนะคะ ให้ทุกคนไปอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ ในบทที่ หก เรื่องห้องสมุดป่านั่นเองนะคะ ใครที่อ่านแล้วอ่ามาทำแบบฝึกหัดกันเลย ใครที่ยังไม่อ่านไปอ่านก่อนนะคะ โอเค มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งถามว่า ค่ายธรรมสัญจรคืออะไร ค่ายธรรมสัญจรคืออะไรคะ จากที่อ่านมามีบอกไหมมีนะคะ ก็คือค่ายใช่ไหมคะ ค่ายที่จัดขึ้นเป็นการอบรมธรรมธรรมะนั่นเองนะคะอ่ะ ค่ายธรรมสัญจรคืออะไร คือการ อบรมนะคะ การอบรมธรรมะธรรมะนะคะ ธรรมะ นอกสถานที่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นค่ายใช่ไหม แล้วก็สัญจร สัญจรก็คือการไปในที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นเป็นการอบรมนอกสถานที่นะคะ หรือว่าเป็นการเดินทางนะคะ หรือการเดินทาง ไป เพื่อ ไปเพื่ออะไร ไปเพื่อ ศึกษา ธรรมะนะคะ ศึกษาเดินทางไปเพื่อการ ศึกษาธรรมะ ในที่ ในที่ ที่ ไม่เคยไป หรือว่าบางคนอาจจะเคยไป อย่างเช่นไปวัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะไปวัดอื่นก็ได้ อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือความหมายของค่ายธรรมสัญจรนะคะ คือการอบรมธรรมะนอกสถานที่ หรือการเดินทางไปเพื่อศึกษาธรรมะในที่ที่ไม่เคยไป ต่อมา ข้อที่สอง วัดป่าในเรื่องนี้มีลักษณะที่เหมาะสมกับการปฏิบัติธรรมอย่างไร วัดป่าในเรื่องนี้นะคะ ต้องอ่านไหมอย่างนี้แล้วต้องอ่านนะคะ ไปอ่านมา อืมในเรื่องนี้เป็นไงมีลักษณะที่เหมาะสม หนึ่งเลยก็คือเขามีความสงบนะคะ สงบ ร่มรื่นด้วยนะคะ มีความสงบร่มรื่น บริเวณรอบๆนะคะ บริเวณ รอบๆ รอบๆก็คือรอบๆวัดใช่ไหม เป็นไงคะ สะอาดหรือสกปรก สกปรกแหมไม่ใช่ สะอาดนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ย สะอาดนะคะ สะอาด กว้างขวาง กว้าง ขวาง มีอะไรอีก มีธรรมะสุภาษิตด้วยนะคะ ธรรมะสุภาษิตก็คือป้ายที่เขาติดบนต้นไม้ใช่ไหม มีธรรมะอ่ะขอไปเขียนต่อข้างล่างนะคะ มีธรรมะ สุภาษิต สุภาใช้พอสำเภาสุภาษิตสอฤษีสระอิต่อเต่าสุภาษิต ให้ ให้ศึกษา นะมีธรรมะสุภาษิตให้ศึกษา อยู่ ทั่วบริเวณวัดนี่อยู่ทั่ว บริเวณวัดเลยนะคะก็คือมีให้อ่านทั่ววัดไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวัดเนาะอ่ะโอเคนะคะวัดป่าในเรื่องก็คือจะมีลักษณะเป็น วัดที่มีความสงบร่มรื่นบริเวณรอบๆสะอาดกว้างขวางมีธรรมะสุภาษิตให้ศึกษาอยู่ทั่วบริเวณวัดเลยนั่นเอง ต่อมานะคะมาดูข้อที่สามกันให้นักเรียนเลือกสุภาษิตที่เป็นธรรมะสองข้อความเขียนสุภาษิตนั้นพร้อมอธิบายความหมายและบอกเหตุผลที่ชอบด้วยนะคะ อ่าเราก็ไปเลือกธรรมะสุภาษิตนะคะมาสองข้อความข้อความที่หนึ่งใส่ตรงนี้นะคะตรงนี้บรรทัดนี้เนาะแล้วก็ข้อความที่สองมาใส่ข้างล่างนะคะหาความหมายแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงชอบนั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูกันนะคะว่าสองอันของพี่จะเป็นอะไรบ้าง อันแรกนะคะก็คือสุภาษิตที่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนความหมายของเขาก็คือให้รู้จักพึ่งพาตนเองนะคะต่อมานะคะเหตุผลที่ชอบล่ะทำไมถึงชอบเพราะว่าการที่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเป็นการเตือนให้เรารู้จักพึ่งพาตนเองนะคะไม่รอให้ไม่รอให้คนอื่นมาช่วยเหลือนั่นเองก็คือพึ่งพาตัวเองก่อนเนาะต่อมานะคะสุภาษิตที่สองก็คือปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ความหมายคืออะไรความหมายก็คือมีความรู้ติดตัวดีกว่ามีทรัพย์สินซึ่งเป็นของนอกกายนอกกายก็คือว่าปัญญาเนี่ยอยู่กับเราอยู่ติดตัวกับเราค่ะไม่มีใครมาเอาไปได้แต่ว่าด้วยความที่ทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมเป็นของนอกกายนะคะใครก็เอาไปได้แต่ปัญญาอยู่กับเราตลอดนะคะเอาไปยังไงก็เอาไปไม่ได้นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ชอบนะคะเพราะว่าสอนให้รู้จักเป็นคนที่ตั้งใจเรียน แล้วก็มีสติปัญญาติดตัวดีกว่ามีทรัพย์สินมากมายนั่นเองนะคะอย่างที่บอกไปเนาะอันนี้นะคะก็เป็นสองธรรมะสุภาษิตจากในเรื่องนะคะหรือว่าใครชอบอันไหนก็ไปเลือกเอานะคะแล้วก็เอาความหมายมาเขียนแล้วก็บอกว่าทำไมถึงชอบชอบเพราะอะไรนั่นเองนะคะและนี่ก็เป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะไว้เจอกันใหม่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย